นี่นะครับผมนะคือความงดงามของพระปรางวัดอรุณใน ยามค่ำคืนนะทุกคน นี่ครับแล้วก็จะมี วัยรุ่นนะทุกคนมาแห่ใส่สบายไทยเยอะมากนะช่วงนี้นะทุกคนเมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยจะเห็นทุกคนเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคนมาใส่ชุดไทยที่วัดอรุณกันนะทุกคนไม่ค่อยเห็นอ่ะ วัยรุ่นไทยสักเท่าไหร่นะครับผมนะพอกระแสนี้มาโอ้โหวัยรุ่นไทยเยอะมากทุกคน นี่ นี่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ มองไปทางไหนก็จะมีแต่ชุดไทยนะครับผมเมื่อก่อนนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่เยอะมากนะทุกคนอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้นี่มีแต่คนไทยล้วนๆนะทุกคน ปีนี้นี่ปีของคนไทยจริงๆนะ ในการเที่ยว สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาววัดสุภูสุคนนะครับผม คลิปนี้ต้อมกาอยู่ที่ท่าเรือวัด โพนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะครับผมนี่ครับคือบรรยากาศ ที่ท่าเรือวัดโพนะครับผมนะวันนี้เป็นวันที่ เจ็ดนะครับผม นี่ทุกคนกระแสห่มสบายใส่กางเกงจีนนะทุกคนยังร้อนแรงจริงๆนะครับผม นะ โอ้โหทุกคนนี่วันนี้นี่ ท้องฟ้าสวยมากนะครับผม นี่ทุกคน ทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคนนะแห่มานะทุกคนแห่มาชมความสวยงามของ พระปรางวัดอรุณนะครับผมนะบางคนก็จะมาทำคอนเทนต์กันนะทุกคนมาห่มสบายใส่กางเกงยีนนะครับผม ว้าวทุกคนนี่ครับผมประเทศไทยนะ ห่มสบายใส่กางเกงยีนกันนะทุกคน นี่นะครับผม นี่นะครับผมนะคือความงดงามของพระปรางวัดอรุณใน ยามค่ำคืนนะทุกคน นี่ครับแล้วก็จะมี วัยรุ่นนะทุกคนมาแห่ใส่สบายไทยเยอะมากนะช่วงนี้นะทุกคนเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยจะเห็นทุกคนเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคนมาใส่ชุดไทยที่วัดอรุณกันนะทุกคนไม่ค่อยเห็นอ่ะ วัยรุ่นไทยสักเท่าไหร่นะครับผมนะพอกระแสนี้มาโอ้โหวัยรุ่นไทยเยอะมากทุกคน นี่ นี่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ มองไปทางไหนก็จะมีแต่ชุดไทยนะครับผมเมื่อก่อนนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่เยอะมากนะทุกคนอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้นี่มีแต่คนไทยล้วนๆนะทุกคน ปีนี้นี่ปีของคนไทยจริงๆนะ ในการเที่ยว แล้วก็รัน ให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์นะทุกคน นี่นะครับผม โอ้โห ล่าสุดนะทุกคนก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาก็อยู่ที่สามล้านสามแสนกว่าคนแล้วนะครับผมนะยอดวันที่หนึ่งนะทุกคนวันที่หนึ่งกุมภานะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่คือความสวยงามทุกคนโอ้โห นี่นะครับผมนะนักท่องเที่ยวเยอะนะวันนี้ โอ้โหฝั่งด้านนี้ทุกคน ก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ทุกคนคึกคักมาก พวกมุมนี้เยอะมากทุกคน นี่คือความอลังการนะทุกคนของพระปรางวัดอรุณทุกคน อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคนนะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเยอะนะครับผมนะ คนไทยก็มาเยอะนะครับ วันนี้นะ นี่นะครับผมนะยังทยอยกันมาเรื่อยๆนะทุกคน นี่ครับพอ นี่มีแต่ชุดไทยชุดไทยทั้งนั้นเลยนะทุกคน ยิ่งค่ำยิ่งเยอะทุกคน เพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็แสงกำลังดีนะทุกคนตอนพระปรางเปิดไฟนะครับ
Hold this this much.
นี่นะครับผมนะนี่คือความงดงามทุกคนของประเทศไทยนะครับผม ก็เอาเป็นมาสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ด้วยกับฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ